สวัสดีเพื่อนๆ I finally had a chance to make this video clip today. Well, better late than never, right? I took the CU-TEP at Chulalongkorn University last week and scored 101 out of 120. เกณฑ์ขั้นต่ำที่ต้องใช้ยื่น portfolio หรือ TCAS 1 ของคณะแพทย์ส่วนใหญ่จะอยู่ที่ 75-85 คะแนนนะ เราสอบ CU-TEP ได้ 101 คะแนน Amazing, isn't it? Especially for a young kid like me who goes to just a government school and has never studied abroad. เยี่ยมเลยใช่ไหมสำหรับเด็กม.1 โรงเรียนรัฐบาลธรรมดาธรรมดาอย่างเรา หากเพื่อนๆมีฝันอยากเป็นคุณหมอ ไม่ว่าจะเป็น neurosurgeon คุณหมอผ่าตัดสมอง or even dentist หรือทันตแพทย์นั่นเอง ภาษาอังกฤษเป็นอะไรที่สำคัญมากๆเลยนะ And once again, many thanks to Red Maple for their excellent English courses, which have greatly contributed to my success at such a young age. หากเพื่อนๆต้องการติวภาษาอังกฤษแบบจริงจัง เรียนออนไลน์ได้ทุกที่ทุกเวลา สามารถฟังทบทวนซ้ำจนจำได้100%เราแนะนำ Red Maple ออนไลน์นะ teacher ที่สอนเป็น Thai Canadian สอนตั้งแต่พื้นฐานสุดๆ จนทุกวันนี้เราทำข้อสอบภาษาอังกฤษได้คล่องแบบสบายๆเลยนะ ที่จะอธิบายทุกประเด็นที่เราสงสัยได้ละเอียดมากๆ พูดได้เต็มปากเลยว่า เราเก่งภาษาอังกฤษแบบนี้ได้ เพราะ Red Maple เลย ชมตัวเองมาเยอะละ ขอเป็นกำลังใจให้เพื่อนๆทุกคนเลยนะ ขอให้เพื่อนๆจำไว้เลยว่า ภาษาอังกฤษเป็นเรื่องของทักษะ มันต้องใช้เวลาในการฝึกฝน แนะนำให้เริ่มติวตั้งแต่ม.1 เลยนะ พอขึ้นม.3 จะได้ไปลุยติวโจทย์เลข ฟิสิกส์ เคมี ชีวะ สังคม และภาษาไทย แบบ worry free ไปเลย หากเพื่อนๆเห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์ ฝากกดไลค์ กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้เราด้วยนะ และพบกันใหม่คลิปหน้านะ กับ Advanced Words and Phrases in English แล้วเจอกันนะ Until we meet again, thanks for watching. See you soon!